การเข้าระบบนะครับ การเข้าระบบของงานทะเบียนนะครับ ซึ่งพวกเราต้องใช้นะครับ อันดับแรกเราต้องรู้จักงานระบบก่อนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราก็จะต้องเข้าระบบให้เป็นนะครับ วิธีการก็คือว่าให้ ใช้รหัสนักศึกษาที่เราได้ไปนะครับ เป็น user นะครับ จากนั้นก็ใช้ วันเดือนปีเกิดในระบบ 8 หลักนะครับ เป็น password นะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะไปเปลี่ยนรหัสอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ มันก็จะมีปุ่มเยอะแยะเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรา ถ้าเราไม่รู้ ถ้าเราใช้ Google มันก็จะง่ายหน่อยนะครับเรียกว่าเข้าแบบทางอ้อมนะครับ เรา พิมพ์คำว่าวิทยาลัยชุมชนนะครับ ผมแนะนำอันนี้ก่อนเลยนะ วิทยาลัยชุมชนสงขลาครับ วิทยาลัยชุมชนสงขลามีไหมวิทยาลัยถาม Google เลยครับ วิทยาลัย ถามอย่างนี้ก็ได้วชชวชชสงขลาเห็นไหมครับ มันดีดขึ้นมาเลยนะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ของวิทยาลัยชุมชนก็คือ sk-cc.ac.th นะครับคลิกเข้าไปนะครับ โอเคจากนั้น มันจะอยู่ล่างสุดนะครับถ้าใครใช้มือถือมันอยู่ล่างสุด จะมีคำว่า e-register นะครับ เนี่ย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-register นะครับโอเคคลิกเข้าไปนะครับ เข้าสู่ระบบ ตรงนี้นะครับ เลือกวิทยาลัยชุมชนสงขลานะครับ วิทยาลัยเรามีหลายแห่งมากเห็นไหมครับ เลือกของสงขลาเนี่ยเข้าของเพื่อนนะครับ จากนั้นพิมพ์รหัสนักศึกษาของเรานะครับ6 4 6 4คือปีการศึกษาที่เราเข้านะครับ6 4 1 9 0 190เป็นของสงขลานะครับ ต่อไป1 3 0 6 3ตรงนี้เป็นของสาขาปกครอง นะครับ แล้วก็รหัส3ตัวหลังนี่ของใครของมันนะครับถ้าของขวัญฤทัยก็เป็น071นะ โอเค อันที่สองรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านก็คือใช้วันเดือนปีเกิดแบบ8หลัก นะครับ สมมุติว่า มีคนบางคนเกิดวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่20ใช่ไหมก็คือ20แล้วก็ต่อด้วย มิถุนายน06ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อด้วย2564นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้ผมจะเอาของรหัสของ ขวัญฤทัยนะครับ พวกเราก็ลองจินตนาการของตัวเองไปนะครับ โอเค อันนี้ผมจะไม่เซฟไว้นะ ผมจะไม่เซฟไว้นะครับ ผม never คือไม่เซฟไว้ จากนั้นชื่อเราก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ชื่อของเราก็จะขึ้นตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ชื่อของเราก็จะเป็นนี้นะครับ วิธีการเช็คก็คือไปที่ตรงนี้ครับ ระบบบริการนักศึกษา นี่นะ นี่นะ ลงไปครับ เราไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะครับ เอาอย่างสำคัญเลยคือไปที่ผลการลงทะเบียน เห็นไหมครับ ผลการลงทะเบียน ตรงนี้ โอเค เลือกปีการศึกษา ตอนนี้ปีการศึกษาที่ 2564 ภาคเรียนที่ 1 นะครับโอเคค้นหา นะ ทีนี้มันก็จะขึ้นว่าเราเรียนวิชาอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตตรงนี้ว่าถูกไหม ปกครองปคคือปกครอง 64 ควนเนียง เห็นไหมครับ อันนี้คือของควนเนียง ถ้าเป็นที่อื่นผมก็จะเขียนไว้นะครับ เช่นเทพา หาดใหญ่ สทิงพระก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนสาขาอื่นก็ตัวย่อของมันนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ จากนั้นเราเช็คตรงนี้ครับ นี่ไง ปุ่มนี้นะครับ พิมพ์ใบแจ้งชำระเงินเห็นไหมครับ พิมพ์ใบแจ้งคลิกเลย โอเค หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แจ้งยอดหนี้ด้วย 665 บาท ดูยอดนี้นะครับ แล้วก็ปริ้นปกติ กดปริ้นแถวนี้นะครับ เนี่ยจะมีเครื่องปริ้นอยู่ ก็กดปริ้น กดปริ้นแล้วก็มันก็ปริ้นออกมานะครับ โอเค เอากระดาษแผ่นนี้นะครับ อันนี้ผมเขียนไว้ตั้งแต่วันที่ 13 นะ เพราะว่าผมต้องทำพร้อมรุ่นพี่นะครับ ผมทำพร้อมรุ่นพี่นะครับ หมดเขตวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ เริ่มจ่ายธนาคารตั้งแต่วันที่ 21 ก็อยู่กลางนี้ครับ นะครับ ผมจะประกาศว่า แต่ละเทอมผมก็จะประกาศว่าไปธนาคารได้กี่วันนะครับ ไปธนาคารแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ 5 วันนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากไปธนาคารใครมาธุระที่เทพาก่อน ก็สามารถจ่ายตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ รุ่นพี่เราเริ่มจ่ายแล้วครับ ผมทำพร้อมรุ่นพี่ รุ่นพี่เราก็เริ่มจ่ายแล้ว ตอนนี้รุ่นพี่เราก็เริ่มจ่ายแล้วนะครับนะหมดเขตทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เด็กใหม่นะครับ ก็วันที่ 25 นี้นะ ถ้าใครหลังจากนี้ก็จะโดนค่าปรับนะครับ จะโดนค่าปรับนะ แล้วก็จะไม่มีชื่อในห้องเรียนนะครับโอเคมาดูหน้ากันหน่อย หนึ่งเราเข้าระบบไปแล้วนะครับ หนึ่งเราเข้าระบบไปแล้ว สองเราปริ้นใบนั้นออกมาได้แล้วนะครับ